สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมรุต
ผมเอมมี่ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ๋อวันนี้เราจะแนะนำเกี่ยวกับ เครื่องดนตรีประเภทกีตาร์ครับ
กีตาร์เหมือนพิณหรือเปล่าครับกีตาร์นี่
กีตาร์ โอ้ก็คล้ายๆกันเลยครับหมายความว่า
โอ
เล่น
้
เดียวกันได้เลย ครับผม
กีตาร์เป็นยังไงครับอยากเห็นจังเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นครับเดี๋ยวต้องขอทางทีมงานครับกีตาร์ส่งไกลมาจาก อังกฤษเลยครับอังกฤษ
พี่เอ็มเล่นกีตาร์นี่ เพื่ออะไรครับเล่นทำไม
อ๋อผมว่าผมเล่นหม้อสาวครับ โอ้โหไม่ใช่ครับผมพูดเล่น
โอ้คุณสุดยอดมากเลย
แล้วพี่รุธเหรอครับพี่รุธ
โอ้อยากให้ใครสักคนได้ฟังครับผม
โอ้โห perfect มากครับ ก็เราไร้สาระมาพอแล้ว
โอเค
ก็ แต่แนะนำกับเกี่ยวกับส่วนประกอบของกีตาร์แล้วกัน หัวครับหัวอันนี้หัวแต่เราไม่ดูข้างหน้าครับเราดูข้างหลัง ข้างหลังครับ นี่ครับลูกบิดครับลูกบิด
บิดยังไงครับเหมือนลูกเหมือนกลอนประตูหรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่อะไรนะครับบิดคล้ายๆมอเตอร์ไซค์ โอ้โหไม่ใช่แล้ว ก็เอาไปตั้งสายครับมีที่ไปตั้งสาย ภาษาอังกฤษเรียกว่า nut ครับ ต่อไป คอครับอันนี้คอกีตาร์
ยังไงมัน
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า neck
next
neck ครับ neck
snake
ผมไม่
next
อันนั้นงูครับ
โอ้
ภาษาอังกฤษผมก็จะไม่คล่องครับจะเล่นก็จะเล่น
คอโอเคครับผม
ก็ถ้าไม่มีคอก็เล่นกีตาร์ไม่ได้ครับผมว่าต่อไปก็ ลำตัว body ครับภาษาอังกฤษเรียกว่า body
บอดี้
ครับ body
บอดี้สแลมนี่อะไรครับบอดี้สแลม
บอดี้แซมก็ดังครับดังอยู่นี่ไปไกลแล้ว
ดังโอ้โห โอ้
ส่วนอันนี้เรียกว่าสะพานสายครับ สะพานขาวไม่เกี่ยวครับสะพานขาวนี่สะพานสายครับ
วันเสาร์โอ้โห
ภาษาอังกฤษเรียกว่า bridge ครับ bridge
บิสโอเคครับ
ครับ ส่วนตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า fretboard ภาษาอังกฤษครับ
เฟซบอร์ดนะครับผม
หรือเรียกว่า ไอ้จุดบนคอกีตาร์ครับเอาไว้เล่นกีตาร์ครับก็ สำหรับส่วนประกอบก็แนะนำเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ